อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อักษรสามหมู่ ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ได้แก่ อักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ นะครับ ซึ่งอักษรต่ำก็ยังแบ่งออกเป็นอักษรคู่ และอักษรเดี่ยว ทีนี้มาทำความรู้จักกับอักษรแต่ละหมู่กันนะครับ อักษรกลาง พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ มี9ตัว คือ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง อักษรสูง พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา มี11ตัว คือ ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ อักษรต่ำ ที่เป็นอักษรคู่ พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ มีเสียงคู่กับอักษรสูง มี14ตัว จัดได้7คู่ คือ คอควาย คอคน คอระฆัง ขอไข่ ขอขวด คู่ต่อไปนะครับ ชอช้าง ชอเชอ ชอชิง ต่อไปนะครับ ซอโซ่ สอศาลา สอฤาษี สอเสือ คู่ต่อไปนะครับ ทอทหาร ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า ทอธง ถอฐาน ถอถุง ต่อไปนะครับ พอพาน พอสำเภา ผอพึ่ง ต่อไปนะครับ ฟอฟัน ฝอฝา แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับ ฮอนกฮูก หอหีบ ส่วนอักษรต่ำที่เป็นอักษรเดี่ยวนะครับ จะมีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มี10ตัวก็คือ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ก็ให้น้องๆจำให้ได้นะครับว่าในอักษรสามหมู่หรือว่าไตรยางศ์เนี่ยนะครับมีอักษรใดบ้างซึ่งจะช่วยในการทำข้อสอบได้ดียิ่งขึ้นครับเมื่อเข้าใจและจดจำหน้านี้แล้วนะครับเปิดหน้าต่อไปครับ